การสวดมนต์ การเจริญสติ การนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การฟังธรรม แล้วก็การออกกำลังกาย หลายคนก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าจะให้ทำเอง มันจะรู้สึกเป็นเรื่องยาก มาทำในวัด หรือทำกับ หมู่มิตร เช่นเวลามีคอร์สปฏิบัติธรรมนี่มันไม่ยากหรอก แต่พอ ทำคนเดียวที่บ้าน ทั้งๆที่รู้ว่าดีมีประโยชน์ แต่ว่า หลายคน กลับ ทำไม่ได้ หรือว่าถ้าจะทำนี่ก็รู้สึกว่าต้องเคี่ยวเข็นตนเองมาก โดยเฉพาะตอนที่เริ่มทำใหม่ๆ ถ้าทำจนเคยชิน มันก็ไม่ยาก เพราะว่าอะไรที่ทำเป็นประจำจนเป็นนิสัยเนี่ย มันเป็นเรื่องง่าย ทำโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็สำเร็จแล้ว แต่ถ้า อะไรที่ไม่เคยทำ แต่ว่า เห็นว่าควรทำ เพราะว่าดี พอเริ่มทำเนี่ย เราจะรู้สึกเลยนะมันมีแรงต้านมากมาย เพราะว่าสิ่งที่ดีๆเนี่ย มันมักจะสวนทางกับ กิเลสและความเคยชินของเรา อย่างคนส่วนใหญ่พอมีเวลาว่างเนี่ยนะก็จะ ใช้เวลานั้นไปกับ การเล่นโทรศัพท์มือถือ เล่นโซเชียลมีเดีย ถ่ายหน้าจอ หรือถ้ามีเวลามากๆนานๆก็ อาจจะดู หนังดูซีรีส์ หรือไม่เช่นนั้นก็ คลุกคลีตีโมงพูดคุยกับผู้คน จะเวลา ส่วนหนึ่งนะ หรือจะเอา เวลา จะแย่งเวลาจาก กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยไปทำสิ่งที่ควรทำอย่างที่ว่ามาเนี่ย มันยากมาก มันจะมีข้ออ้างเยอะ หลายคนก็จะอ้างว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเจริญสติไม่มีเวลา ฟังธรรมไม่มีเวลา สวดมนต์ไม่มีเวลา ออกกำลังกาย แต่ว่ามีเวลาให้กับ โทรศัพท์มือถือให้กับโซเชียลมีเดียให้กับ การสังสรรค์นะการคุกคีตีโมงนี่วันหนึ่งนี่ก็ หลายชั่วโมงทีเดียว เพราะว่ามันถูกใจกิเลส แล้วก็พอถูกใจกิเลสแล้วก็เลยทำเป็นประจำจนเป็นนิสัย ความเคยชิน พอจะทำอะไรใหม่ๆ แม้จะรู้ว่าดี ไม่มีข้อโต้แย้ง แต่มันก็ เริ่มทำไม่ได้สักที รู้สึกว่าการเริ่มทำเป็นเรื่องยากมาก แล้วพอทำแล้วนี่มันก็จะรู้สึก ฝืนทำนะ เรื่องง่ายๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องยาก เพราะว่า ใจไม่คล้อยตามใจเมื่อยังหวนนึก นะถึงสิ่งที่ ชอบมากกว่า โซเชียลมีเดียไลน์เฟซบุ๊ก หรือว่า ทำอย่างอื่นที่มันเพลิดเพลิน แม้หลายคนในเวลา ทำสิ่งดีๆอย่างที่ว่ามาเนี่ย ก็จะรู้สึก ว่าต้อง ขับเคี่ยว นะกับกิเลสของตัว ต้อง ฝืนใจ ทำสิ่งเหล่านั้น ในเมื่อมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ก็จะไปเพิ่มเติมความยากให้มันมากขึ้น พยายามทำให้มันเป็นเรื่องง่าย เท่าที่เราจะทำได้ แม้ว่ามันจะฝืนกับกิเลสฝืนกับความเคยชิน ก็ตาม เช่นพยายามทำให้ เวลาจะทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ลองเลือกทำ นะ ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกสบาย ในช่วงเวลาที่เรารู้สึก ผ่อนคลาย สดชื่นแจ่มใส เวลาไหนแล้วนะก็จะเป็นเวลาเช้านะตื่นเช้าขึ้นมาเรายังสดชื่น นะ เรายังรู้สึกสบายสบาย การที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น นะไม่ว่าจะเป็น เดินจงกรม นั่งสมาธิ สวดมนต์ฟังธรรมหรือออกกำลังกาย เพราะว่า อากาศหรือช่วงเวลาก็เป็นใจอยู่แล้ว หรือไม่ใช่นั้นก็ช่วงเวลาที่เรารู้สึกผ่อนคลายเช่น ใกล้นอนนะ เลิกงานนะ แดดร่มลมตก หลายคนก็รู้สึกว่า รู้สึกผ่อนคลาย ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะทำสิ่งเหล่านี้ มันจะทำได้ง่าย แล้วพอเราเริ่มลงมือทำสักครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองก็จะตามมาได้ไม่ยาก และครั้งที่สามครั้งที่สี่ ทำไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นกิจวัตรกลายเป็นนิสัย พอกลายเป็นนิสัยแล้วโอ้มันก็จะ ทำได้ง่ายแล้ว แต่นอกจากการเลือกช่วงเวลาที่สบายๆผ่อนคลาย นะ สิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นจากการ ทำน้อยๆนะ มันก็จะเป็นเรื่องง่าย ที่จะเริ่ม ทำให้ต่อเนื่อง อย่างเช่น นะ การเจริญสติเนี่ย หลายคน หลังจากเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมมา7 วันนะ ตั้งใจว่ากลับไปบ้านเนี่ยฉันจะ ปฏิบัติให้ได้ อย่างน้อยวันละชั่วโมง หรือว่าจะเจริญสติทุกเช้า ครึ่งชั่วโมงเย็น ครึ่งชั่วโมง หลายคนคิดว่ามันไม่ยากนะเพราะว่า มาปฏิบัติธรรมในที่วัดเนี่ยโหทำทั้งวัน 7-8 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น กลับไปบ้านนะทำแค่ครึ่งชั่วโมง มันจะยากอะไรนะ แต่พอลองทำดูก็จะพบว่ามัน ไม่ใช่ง่ายนะ เพราะว่า ข้ออ้างเดิมก็จะตามมาว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมด ตามความเคยชินเดิมๆซึ่งเราไม่ค่อยได้แยกแยะว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ นะ เพียงเพราะมันเป็นกิจวัตรที่ทำอยู่เป็นประจำก็เลย ต้องทำ หรือว่าทำโดยที่ไม่ได้ คิดอะไร จนทั้งวัน ไม่มีเวลาว่างที่จะให้สิ่งใหม่ๆดีๆแทรกเข้าไป หรือเพิ่มเติมเข้าไป ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ไม่ได้ ตั้งใจจริงจังกับ สิ่งที่เราอยากจะทำ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองทำมันเป็นเรื่องง่ายสักหน่อยนะก็คือว่า เริ่มต้นจากสัก5นาที10นาที อย่าไปดูแคลนนะ5นาที10นาทีเนี่ย ขอให้ทำทุกวันก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ หรือว่านั่งสมาธิ หรือแม้แต่ฟังธรรมเนี่ย รวมทั้งออกกำลังกายด้วย เริ่มต้นจากน้อย ไปหามาก อันนี้มันง่ายกว่าเริ่มมากๆแล้ว สุดท้ายก็ ทำได้น้อยลงไปเรื่อยๆจนเลิกทำในที่สุด เพราะว่า มันไม่มีเวลา อย่างตรงข้ามถ้าเราเริ่มจาก สิ่งที่ง่ายก่อนคือทำน้อยๆทำไม่นาน แต่ทำทุกวันทำทุกวันพอมันเป็นนิสัยแล้วเนี่ย จะขยายจาก5นาทีเป็น10นาทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก และพอ ทำไปสักพักขยายจาก10นาทีเป็น15นาทีก็ เป็นเรื่องง่ายขึ้น สิ่งสำคัญอยู่ที่การเริ่มต้นทำ แล้วก็ธรรมชาติคนเราเนี่ยจะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ย มันควรจะเป็นการเริ่มต้นที่ง่าย แล้วนอกจาก เริ่มจากการทำไม่นาน หรือว่าเริ่มต้นจากการ ทำด้วยความรู้สึกสบายๆแล้ว การทำใจให้ผ่อนคลายนี่ก็สำคัญนะ ทำอะไรเนี่ยควรจะทำ ด้วยความรู้สึกผ่อนคลายมีความสุข เพราะสิ่งดีๆเนี่ยถ้าว่าเราทำด้วยความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆนะ มันก็จะมีแรงจูงใจให้ทำไปเรื่อยๆทำได้ทุกวัน เพราะความสุขเนี่ยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ความดี ที่ มีประสิทธิภาพมาก ทำความดี ทำสิ่งดีๆ แต่ไม่มีความสุข นะ ก้ำกลืนฝืนทน ในที่สุดก็ทำได้ไม่นาน แต่ถ้าเราทำอะไรมีความสุขว่ามันทำได้นานนะ เช่นเรียนหนังสืออย่างมีความสุขเนี่ย นี่ทำให้เรา รักการอ่านรักการเรียน มีความเพียร นะ คะแนนเกรดจะมีความหมายน้อยลงเพราะว่า แค่ได้อ่านได้ศึกษาแล้วก็มีความสุขแล้ว การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะ ถ้าเราทำด้วย ความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆออกกำลังกายก็เหมือนกัน สวดมนต์ก็เช่นเดียวกันนะเราลองที่ทำแล้วก็ทำ ด้วยความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆมันก็ทำให้ วันรุ่งขึ้นหรือวันต่อไปก็อยากจะทำอีก และถ้าเราอยากจะทำแบบนี้ไปทุกวันทุกวันมันก็ กลายเป็นนิสัยได้ไม่ยาก ไอ้การที่เราจะรู้สึกสบายๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราลดความคาดหวังลงนะ เช่นเวลานั่งสมาธิเนี่ยอย่าไป คาดหวังว่ามันต้องสงบ นะ บางคนนี่ ทำไป ไม่กี่วันบอก เลิกทำแล้วทำไมอ่ะ มันฟุ้งเหลือเกินนะนั่งสมาธิ ทำทีไรทีไรก็ฟุ้งทุกที ถามว่าทำนานเท่าไหร่ทำ5 นาที ไอ้ทำ5 นาทีแล้วฟุ้งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามาก หรือแม้แต่ทำ10 นาทีแล้วยังฟุ้งอยู่ก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรายอมรับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นั่งสมาธิแล้วฟุ้ง เจริญสติแล้วใจเตลิด ถ้าเราไม่คาดหวังมันจะต้องนิ่งจะต้องสงบ จะต้องรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลา การทำก็ไม่ใช่เรื่องยาก ปัญหาคนส่วนใหญ่คือว่า หวังสูง หวังผลเร็ว ทำได้ไม่กี่วันพอใจไม่สงบก็เลิกทำละท้อ เพราะคิดว่า มันได้ผลช้า แต่ถ้าเราทำแบบสบายๆไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์นั่งสมาธิ นะหรือว่าออกกำลังกาย แทนที่จะ วิ่งวันละครึ่งชั่วโมงก็เริ่มต้นจาก5นาทีก่อน <coughs> 10 นาที แล้วระหว่างที่วิ่งนะมันจะ มีความเหนื่อยยังไงก็ อย่าไปคาดหวังมากว่ามันจะดีขึ้น นะ หรือว่าจะสมบูรณ์แบบในเวลาไม่กี่วัน ถ้าเรา วางใจแบบนี้กับการนั่งสมาธิกับการเจริญสติ นะรู้บ้างหลงบ้างไม่เป็นไร นะ แต่ขอให้ทำทุกวันนะทำเล่นๆไป นะคำแนะนำที่อาตมาได้รับจากหลวงพ่อเทียนวันแรกที่ไปปฏิบัติที่วัดสนามในคือ ท่านแนะไว้ทำเล่นๆแต่ทำจริงๆนะคือทำทั้งวัน นะแต่ว่าให้วางใจสบายๆอันนั้นก็ทำได้นะเพราะว่าอยู่ในวัด ใครๆก็ทำใครๆก็เดินแต่ถ้าเกิดว่าเรา กลับไปทำที่บ้านเนี่ย นะ จะให้ทำทั้งวันเนี่ยเป็นเรื่องยากแต่ว่าให้ทำเล่นๆอันนี้มันง่ายกว่า นะ นี่ถ้าเรา เริ่มจากการทำสิ่งดีๆที่ควรทำที่อยากทำเป็นประจำ ด้วยการทำให้เป็นเรื่องง่าย ใช้เวลาไม่นาน ทำด้วยความรู้สึกสบายๆไม่หวังผลมาก ไม่เอา คุณภาพแต่ว่า เอาให้ได้ปริมาณที่ตั้งเอาไว้ เริ่มต้นจากน้อยไปหามาก เราก็จะมีกำลังใจในการทำทุกวันทุกวันทุกวัน จนกระทั่งกลายเป็นนิสัย อันนี้พอเรา ทำเป็นนิสัยหรือทำเป็นประจำไม่ใช่เรื่องยากแล้ว สิ่งที่ต้องตระหนักคือว่านะ อย่าให้มันกลายเป็นเรื่องของ การ ทำไปตามรูปแบบ นะ หรือว่า สักแต่ว่าทำ ถึงจุดนึงเราก็ต้องกลับมาพิจารณานะว่าที่เราทำเนี่ย นะ จิตใจเป็นอย่างไร หลายคนสวดมนต์พอสวดมนต์ไปทุกวันทุกวันเนี่ย มันกลายเป็นว่าปากว่าไปแต่ใจไม่รู้อยู่ไหน เพราะว่าสวดเป็นประจำมันก็เลย เป็นการสวดแต่รูปแบบ แต่ว่าใจเนี่ยไม่ได้มีสติกับการสวด หรือบางคนหนักกว่านั้นนะ สวดไปก็หงุดหงิดไป ไม่ใช่หงุดหงิดเพราะมีเสียงรบกวนไม่ใช่มีคนมาขวางนะมีคนมารบกวนเช่นลูกมารบกวน หรือว่ามีเสียงโทรศัพท์มารบกวน แต่ว่าหงุดหงิดเพราะว่า บทสวดนี่มันนาน นะ โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นเนี่ยนะเริ่มต้นสวดเนี่ย สวดบทยาวๆเนี่ย หรือถึงแม้จะไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นสวดไม่ได้เพิ่งสวด แต่ว่าสวด เป็นประจำ แต่ตอนหลังก็รู้สึกหงุดหงิด เพราะว่า มันยาว นะ อันนี้ก็เรียกว่าวางใจไม่ถูกนะ ถามว่าทำไม นะ ถึงยังสวดอยู่นะ ก็เพราะว่า ทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ก็เลย ต้อง ทู่ซีสวด อันนี้ก็ไม่ถูกนะ หรือไม่เช่นนั้นก็เพราะว่า ตั้งเป้าว่าเนี่ย จะสวดให้ได้108จบนะ <laughs> มีบางคนเนี่ยสวดมนต์เนี่ย ตั้งเป้าเลยนะทุกคืนจะสวดอิติปิโส108จบ บอกว่าพอสวดไปได้แค่60จบ70จบนี่ก็รู้สึก หงุดหงิดแล้วว่าเมื่อไหร่มันจะ จบสักที นะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะแสดงว่าวางใจผิดแล้ว เพราะว่าการสวดกลายเป็นหน้าที่ นะ ถ้ารู้สึกว่าใจไม่พร้อมที่จะสวด108จบนะ ก็ สวดเท่าที่ พอจะสวดได้ที่จริงสวด100จบเดียวก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว แต่บางคนไปเข้าใจว่าสวด108จบเนี่ยมันจะขลัง นะ สวดเอาความขลัง นะ ก็เลยต้องทู่ซีสวดให้ได้108จบแต่ว่าสวดไปสวดไปก็เบื่อ สวดไปก็หงุดหงิดไปว่าเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบสักที อันนี้ก็ไม่แต่คนที่เดินจงกรมนะเดินจงกรมเนี่ย ตั้งเป้าว่าจะเดินให้ได้ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงเดินไปก็บ่นไปเดินไปก็หงุดหงิดไปเมื่อไหร่จะครบชั่วโมงสักทีเมื่อไหร่จะครึ่งชั่วโมงสักที ถ้าทำอย่างนี้ถ้ารู้สึกแบบนี้นะเลิกดีกว่านะ เพราะเราทำเพื่ออะไรทำเพื่อใจสงบทำเพื่อใจเป็นกุศล แต่ทำแล้วเนี่ยนะใจมันหงุดหงิดเพราะว่า มันไม่ยอมเลิกสักทีหรือคิดแต่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ ต้องถามตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไรนะ ทำเพื่อให้ใจสงบ แต่ถ้าหากว่าใจเกิดไม่สงบเพราะการทำสิ่งนั้นก็แสดงว่าวางใจผิดแล้ว เรามาปฏิบัติธรรมเจริญสติสวดมนต์เพื่อใจสงบ แต่ใจกลับรุ่มร้อนทุกครั้งที่ทำ นะ นั่นเป็นเพราะเราวางใจผิดเป็นเพราะเราไปให้ความสำคัญกับ หรือไปติดที่รูปแบบ นะมากกว่าเนื้อหา หรือจุดมุ่งหมาย กลับมาทำใจให้สบายๆนะ ใจอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ยังไม่ต้องคิดถึงว่า เมื่อไหร่มันจะเสร็จเมื่อไหร่มันจะเสร็จเพราะนั่นเป็นเรื่องอนาคต ถ้ารู้สึกว่าสวด108จบมันนานไป สวดทีไรก็หงุดหงิดทุกที นะ เพราะได้แต่นึกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ นะ ก็สวดจบเดียวก็พอแล้ว นะแต่ขอให้สวดทุกวัน และสวดแต่ละครั้งก็สวดด้วยใจที่สดชื่นเบิกบานเป็นกุศล ดีกว่าสวด108จบ หรือสวด30จบแล้วจิตใจขุ่นมัว นะ อันนี้สู้สวดจบเดียวแล้วจิตใจสบายไม่ได้ และ หลายคนก็มีปัญหานะเวลาสวดมนต์หรือว่าเวลาฟังธรรมหรือว่าเวลาเจริญสติเนี่ย ใจมันนึกถึงสิ่งที่จะทำต่อไป เดี๋ยวต้องไปเช็คเมล นะเดี๋ยวต้องไปคุยกับ โทรศัพท์ไปคุยกับแม่ พอใจมันคิดถึงเรื่องที่ต้องทำต่อไปหรือทำลำดับถัดไปเนี่ย มันเกิดความรุ่นร้อนนะ อยากจะรีบทำให้เสร็จนะจะได้ไปทำสิ่ง ที่อยากจะทำในลำดับถัดไป อันนี้เนี่ยก็ต้องวางใจนะคือต้องวางนะ ไอ้สิ่งที่อยากจะทำเนี่ยลำดับถัดไปคืออะไรสำคัญแค่ไหนวางเอาไว้ก่อน ให้เราใจอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเจริญสติ ทำสมาธิสวดมนต์ฟังธรรมหรือว่าออกกำลังกาย ให้ใจอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่ว่า ทำสักแต่ว่าทำแต่ว่า เป็นแค่รูปแบบแต่ว่าใจไม่ได้ อยู่กับสิ่งที่ทำ นะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ ต้องตระหนักนะว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรค กับ การทำ สิ่งดีๆเนี่ย ก็คือ กิจวัตรเดิมๆซึ่งมัน เป็นการทำเพื่อสนองกิเลส นะ หลายคนเนี่ยไม่สามารถทำ สิ่งดีๆได้เพราะว่า ใจมันก็ยังติดอยู่กับหรือหวนนึกถึง นะ การเล่นเกม การดูหนัง การออนไลน์ แล้วก็หลายคนจะพบว่าห้ามใจลำบากนะรู้ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่าห้ามลำบาก จริงๆไม่ใช่เฉพาะการทำวัดสวดมนต์การเจริญสติการออกกำลังกายแม้กระทั่งการทำงานนะหลายคนเนี่ย ไม่มีสมาธิกับการทำงานไม่มีสมาธิกับการ ศึกษาหาความรู้เลย ไม่ว่าเตรียมสอบหรือเตรียม ทำวิทยานิพนธ์เพราะว่า มันติดเกม มันติดโทรศัพท์มือถือ รู้ว่าไม่ดีแต่ห้ามไม่ได้ ถึงตอนนี้เนี่ยต้องรู้จักนะ รู้จัก ทำให้ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องยาก สิ่งดีต้องทำให้เป็นเรื่องง่ายสิ่งไม่ดีต้องทำให้เป็นเรื่องยาก นะ อย่างเช่นมีบางคนนี่ บอกว่าเนี่ย อดไม่ได้เลยนะที่จะต้อง เล่นโซเชียลมีเดียเวลาทำงาน วิธีแก้คือ ให้เพื่อน หรือให้ แฟนเนี่ย เป็นคนกำหนด password เนี่ย ตัวเองไม่รู้หรอก คนที่รู้เนี่ยก็คือเพื่อนหรือว่าแฟน หรือบางทีก็เป็นลูกน้อง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย ไม่สามารถจะเข้าไปใช้สื่อออนไลน์ได้เพราะไม่รู้ password เพราะ password เนี่ยคนที่กำหนดคนที่ตั้งเนี่ยคือคนอื่น จนกระทั่งถึงวันศุกร์เนี่ย เขาถึงจะบอก password มาให้ ก็ทำให้สามารถที่จะออนไลน์ได้ เย็นวันศุกร์จนกระทั่งถึงเช้าวันจันทร์ และนอกนั้นก็ออนไลน์ไม่ได้ เข้าโซเชียลมีเดียไม่ได้ ก็เพราะมันดีมากทำให้เขามีเวลาที่ทำงาน มีเวลาทำงานได้เยอะเลยเพราะไม่งั้นเนี่ย อดไม่ได้นะที่จะต้องไป ใช้โซเชียลมีเดีย ไปเล่นเกมบ้างอะไรบ้าง หรือบางคนเนี่ย นอนดึกนะเพราะว่าติดเกมติดออนไลน์ ห้ามใจเท่าไหร่ก็ห้ามไม่ได้ ต้องเข้านอนตีหนึ่งตีสองทุกคืนเสียงานเสียการ ก็เลยใช้วิธีนะ ตั้งเวลานะ ตั้งเวลา กับ เครื่องปล่อย Wi-Fi ที่เขาเรียกเราเตอร์เนี่ย พอถึง4 ทุ่มปุ๊บเนี่ย Wi-Fi หยุดทำงานแล้ว ออนไลน์ไม่ได้ ก็แปลว่าเป็นได้เวลานอนแล้ว หรือบางคนเนี่ย เป็นคนที่ ชอบช็อปมากเลย ช็อปจนกระทั่ง ไม่มีเงินเหลือเลย เป็นหนี้เป็นสินมีเครดิต มีบัตรเครดิตก็ ใช้ เอาเงินจากบัตรเครดิตมาใช้จนกระทั่ง หมดนะหมดยอดเงิน ก็ทำไงรู้ไหม ในเมื่อห้ามใจไม่ได้เนี่ยเขาเอาบัตรเครดิตเนี่ย ใส่ไว้ใน ขวดแก้วที่มีน้ำเต็มแล้วเอาขวดนั้นเนี่ยเอาแก้วน้ำเนี่ย ไปเข้า freezer ให้มันแข็งเลย นะ ถึงเวลาจะช็อปออนไลน์อยากได้อะไร ก็ต้องไปหยิบเอา credit card มาแต่หยิบไม่ได้เพราะว่า มันแข็งซะแล้ว ต้องรอให้มันให้น้ำแข็งละลายก่อน กว่าน้ำแข็งจะละลายก็15 นาทีถึงตอนนั้นก็ได้สติแล้วนะ หรือบางคนเนี่ย ชอบไปเข้าห้างแล้วซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อแล้วซื้ออีกจนกระทั่ง เป็นหนี้เยอะแยะ เขาก็มีวิธีก็คือว่า ไม่พกเงินสด ไปห้างแล้วก็ไม่พก credit card ด้วย อาจจะพกเงินสดแค่ 200-300 บาท งั้นไปห้างเนี่ยก็ จ่ายเงินได้แค่ 200-300 อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่บังคับตัวเองไม่ให้ทำ ตามความเคยชินหรือตามใจกิเลส นะ เราก็ต้องทำแบบนี้บ้างนะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยต้องทำเป็นเรื่องยาก จะใช้วิธีการ ควบคุมจิตใจบางทีก็ควบคุมไม่ได้ ก็ทำให้มันเป็นเรื่องยากซะเลยหรือทำได้ลำบาก นะส่วนเรื่องที่ดีเนี่ย ต้องทำไปเป็นเรื่องง่าย เราได้ทำได้ทุกวันทำได้เป็นประจำให้เราทำงี้ได้เนี่ยนะ ไอ้สิ่งดีๆที่เราอยากจะทำเนี่ยมันก็จะ ทำได้ง่ายเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการทำวัดสวดมนต์การเจริญสติการนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การออกกำลังกาย